ตัวนี้เข้มข้นมากเลย
อันนี้คือ เข้มข้นมัน จวกๆเลยนะ
เพราะ คือจากลุงจงก็ใช้ตีได้แล้ว
คือประสบการณ์เราใช้มาถ้าเราไม่มีประสบการณ์มันพูดยากไง
ครับ
อยู่ๆเราสินค้าเขามาปุ๊บเราจะไปแนะนำเลยมันไม่ใช่
คือสวนเราต้องดีด้วย
ใช่ ดีด้วย ก็ เราแนะนำครับปุ๊บแอบไปดูสวนเลยอ่ะเราก็ ถ้าไม่ดีจริงเราจะ ทำเขาก็บอกของคุณเอาไปเถอะไม่เอาหรอกนั่นน่ะไม่ใช่ไงของผมดีตลอด
ครับ
เนอะ
แล้วอย่างลุงจงถ้าอันไหนไม่ดีจริงไม่กล้าออกมาแน่นอน
ไม่ได้หนูไม่ได้เราเสีย
เพราะลุงจงเขา
เสียชื่อเสียงใช่ไหม
การทำงานต้
ค่อนข้างตรง
องดีไม่ได้มันทำไมดีเราไปแนะนำคนอื่นแล้วเดี๋ยว งานออกมาไม่ดีเราเสียเลยเราไม่ใช่คน แบบนั้นไม่เอาหรอกไม่ใช่ว่าบางคนอ่ะขายของอยากขายของอ่ะบอกดีหมดแต่ไม่เราไม่ใช่ต้องทำดูก่อนว่าของเราดีจริงแล้วค่อยแนะนำ เราคือแบ่งปันชาวสวนด้วยกันไงสมมติว่าเราไปสวนใครผมแบ่งปันไม่ใช่ว่าจะมาทำธุรกิจไม่ใช่อย่างนั้นเราถึงขนาดนั้นแล้วว่าสมมติว่าผมทำแบบเนี้ยบริษัทจ่ายมาจริงแต่ของคุณได้เงินเพิ่มอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าผมแนะนำอยากให้คุณได้เงินมากกว่านั้นเองไม่ใช่ว่าเราบางคนซื้อของตลาดมา ปีหนึ่งก็ต้องมานั่งแก้ไขใหม่ปีหนึ่งก็ต้องแก้ไขใหม่
ซื้อแล้วซื้อของปกติซื้อของที่ร้านร้านเขาเข้ามาช่วยดูแลแบบไหม
เขาก็ให้คำปรึกษาอยู่ที่ร้านนั่นแหละเวลาเรามีอะไรเราก็ไปถามเขา
อยู่ที่ห้างเนี่ย
อ๋อ
เขาก็มีคำปรึกษาเนาะตามทฤษฎีอะครับ
ไม่มาเพ่นพ่านแบบคุณลุงนะ
ใช่ใช่
นี่เพ่นพ่านไปทั่วเลย
เออ
เขาจะไม่ค่อยมีเวลามาลงแปลง
เออ
อ
ให้
เออ๋
อ มันจงอย่าให้เผลอเชียวไม่ค่อยอยู่บ้าน
เอออยู่วันพอ เป็นนำสวนใครนี่อาทิตย์เวียนมาแล้ว เวียนมาดูแล้ว ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องการแคลเซียมเยอะ คือจะไปสร้างเซลล์ผิวสร้างทุกอย่างอะแคลเซียมอะ
แล้วก็ในโปรแคลเนี่ยมันจะมีซิลิคอนด้วยไง
ใช่
อ๋อครับซิลิคอน
ซิลิคอนมันเสริมแข็งเหมือนซิลิคอนเคลือบแก้ว
ใช่ กิ่ง กิ่งเนี่ยไม่ค่อยหักง่ายอ่ะ
มันเสริมความแข็งแรงแล้วเรื่องการ
เสริมความแข็งแรง
ใช่
กินอาหารอะไรมันดีซิลิคอน
แต่ในอัตราที่เหมาะสม
ครับ
ไม่ได้เยอะเกินไปเพราะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าคือมันดีแต่ถ้าใส่เยอะเกินมันก็เกินไปไง
อันนี้มันโมเลกุลที่เล็กมากสไลด์ศูนย์
ใช่มันละเอียด
0.6 ไมครอน
ใช่มันเล็กมากเลยมันสามารถได้เร็วมาก
ถ้าไปเปรียบเทียบกับปูนขาวผมคิดว่าโอ้โหอันเนี้ยมันเป็นน้ำมามันยังละเอียดอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
เนื้อมันละเอียดมาก
ละเอียดมากเลย
มันเลยหนักไง
ใช่
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับปูนขาวคนละเรื่อง
ละอย่างกันหนูไม่ได้เลยไม่ได้เลย
คนละเรื่องคนละเรื่อง
คือ
เพราะเมื่อก่อนผมเคยใช้ซิลิคอนที่เป็นซิลิคอนแบบแท้ๆเลยอาอันนั้นอาเอามาให้
อืม
ต้นไม้สมบูรณ์ดีมากเลยแล้วไม่เป็นโรค
ต้นแข็งแรงมากมันจะเหมือนมีเกราะป้องกันตัวเองมาลงแมลง
แข็งแรง
ใช่
เข้าไปยากอ่ะวุ่นวายเลย
คือหนูอยากรู้ตัวไหนที่ในปุ๋ยมีฮิวมิกไหมหนูถามเขาเลยเขารู้ว่ามันเคลือบฮิวมิกมาแล้วหนูไม่ต้องไปหา
ครับ
อ๋อ
ใส่
ถ้า
ปุ๋ยอ่ะ
12 3 3สิงห์ใหญ่อะนะ
ใช่
มันจะเคลือบฮิวมิกอยู่แล้ว
ใช่
เคลือบอยู่แล้ว
ถ้าเราใส่บ่อยไม่ต้องแล้วปกติอะมิโนมันกระตุ้นการแตกราก
เออ ใช่
คือในอะมิโนมันก็จะมีอย่างอื่นอีกนะ
ใช่มีหลายอย่าง
คือในส่วนการแตกรากเราไม่ต้องไป ล่อด้วยเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์
ใช่
ไม่ต้องล่อด้วยฮิวมิกไม่ต้องล่ออะไรเลย
คือของเราใส่
คือแนวทางเราเนี่ยจบและประหยัดเลย
เป็นอะมิโนบริสุทธิ์มาแล้วเนาะ
ใช่
เป็นอะมิโนบริสุทธิ์พืชกินทันที
ใช่
ถ้าเป็นอะมิโนสดอย่างนั้นมันสร้างโรคสร้าง
ใช่ใช่อันนี้เป็นอะมิโนที่พืชเอาไปใช้ได้เลยเป็นไปพอดูดเข้าไปก็เป็นโปรตีน
ต้น ครับ ครับ
คือของเราที่ใช้อยู่ตอนนี้ที่ต้นพืชทุกคนที่มันผ่านมามันโทรมเพราะอะไร pH ก็ตก pH ตกปุ๊บอะไรเชื้อราจะเกิดขึ้นทันทีเลยสร้างสปอร์ใหม่ขึ้นต้นเลยถ้า pH เป็นกลางปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคจะไม่สามารถแตกสปอร์เพิ่มเติมได้
อืม
คือเขามีจริงแต่อยู่คงที่ไม่สามารถจะขึ้นต้นได้
อืม
เนี่ยตัวนี้คือสำคัญที่สุดคือปรับ pH ไอ้ตัวโปรแคปเนี่ยปรับโครงสร้างดินใหม่ปรับดินให้ร่วนซุยปรับดินแน่นดินเปรี้ยวดินเค็มเนี่ยโปรแคปตัวนั้นแล้วแคลเซียมเขาก็เยอะต้นไม้ต้องการแคลเซียม
ใช่ใช่ ใช่ ก็เป็นธาตุอาหารรองไปในตัว
ใช
แล้วยิ่งบอกมีซิลิคอนโหยิ่งถูกใจเลยผมพูด
่
ตัวนี้จะมีซิลิคอน
ผมจะบอกกับเมียตลอดเรื่องกรดซิลิคอนเนี่ยบอกตลอดว่าต้องการหาตัวนี้เลยเพราะมันทำให้ต้นไม้แข็งแรงครับ
อื ม
ใช่
อยู่
ไม่ค่อยมีใครรู้
อยู่ๆก็ลอยมา
ใช่
ไม่ค่อยมีใครรู้
<laughs> คือที่แรกก็อยากเข้ามานานแล้วกลัวเขาใช้อันนี้ไปเราเขาดีอยู่แล้วเราก็ไม่กล้า
อืม
นี่ว่าจะแก้ไขตรงที่ว่าเขาป่วยเขาแก้ไขไม่ได้เราก็อย่ามาช่วยตัวนี้
ครับ
อืม
ทุกคนน่ะไม่ว่าสวนไหน ไม่มีวิธีการแก้ต้นป่วยไง
เพราะว่าโซนเนี้ยถ้าเราขับเมื่อกี้ขับเข้ามาอารมณ์มันคล้ายๆกันหมดเลย
มันคล้ายกันหมดเลย
แตกใบน้อยมาก
วันเนี้ยกลุ่มในกลุ่มของญาติพี่น้องเขาก็จะมาดู
อืม
แต่เขาติด
กลับมาไม่ทัน
ไม่ใช่เขาติดไปปลูกทุเรียนแปลงที่ระยอง
แปลงใหญ่แปลงนั้น
ไปครับแปลงใหญ่
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ดูคลิปน้องแล้วกัน
คือ ทุเรียนปลูกใหม่อ่ะเราไป ปรับดินใหม่หมดเลยแล้วปลูกแล้วเร็วมากเลย
แต่เขาก็ใช้ยากลุ่มคล้ายๆแบบนี้แต่ ที่ผมก็เคยใช้มาเหมือนกันแต่มันพอใช้มาระยะหนึ่งมันถอยแล้วมันไม่ได้ตามที่เขาบอกไว้ทีแรกมัน
อืม
ใช่
ถอย
ใช่ถูกต้อง
ก็เลยตอนนี้ผมก็เลยถอยตัวนั้นไป
อืม
แล้วเทียบกับตัวนี้มันโอ้ยราคาคนละเรื่องเลยอันนั้นผมก็ว่าถูกนะ
คนละเรื่อง นี่ถูกกว่าอีกเหรอ
อันนี้ถูกกว่าอีก
เอ๊ะเราเพิ่มราคาหน่อยไหม
<laughs> พอใช้แล้วถูกกว่าอีก
คือมันไง
มันคุ้มกว่า
มันจะได้ดูทรงคุณค่าเลยไง
ของเรา มันถูกแต่ว่าคุณค่าของเขาเข้มข้นมากและปริมาณดีมากไง
ดีดีดีอันนี้ดีจริง
แล้วอัตราการใช้งานเรารู้สึกว่าก็ มันเทียบแล้วก็ไม่ได้แพงถูกไหม
ไม่ได้แพงเราเฉลี่ยผมส่วนมากผมจะเข้าสวนว่า
ไม่ได้แพง ครั้งแรกมันแรงเหมือนหนัก แต่จริงๆแล้วมันถ้าใช้ในกลุ่มพวกนี้นะผมว่ามันหนักแค่ครั้งแรก
ใช่
หนักแค่เรื่องปรับปรุงดิน
นี่
ครับ
ใช่
จะปรับครั้งแรกพอเวลาใช้ไปแล้วจะประหยัดเลย
คือปีเราไงเราแค่ปีละครั้งอ่ะปีละครั้งเองเราไม่ได้คิดมากตัดผลผลิตแล้วก็ลงตรงนี้ทีหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือใส่หมดแล้วสองถัง
สองถัง สองถังก็ฉีดได้100 ต้น
โอ้น้องเมย์ยกคนเดียวสองถังเลยสุดยอดเลย
ผมค่อนข้างจะ
<laughs> หนูล้างเกลี้ยงล้างให้เกลี้ยงเลยลูก
หาในกลุ่มนี้มา ตลอดศึกษาในกลุ่มนี้มาตลอดอยู่แล้วด้วย
เสียดายเสียดายของเขาดี
ลุงจงมาแนะนำปุ๊บผมเห็นด้วยเลย
เห็นด้วยเลยนะ
เห็นด้วยเลยทันทีเลย
เห็นด้วยเลยเอ็กบอกไว้ใจลุงจง
เพราะว่า
อ๋
แล้วก็เห็น
อ
ไว้ใจด้วยแล้วก็
ของลุงจงมาแล้ว
และอีกอย่างหนึ่งในกลุ่มยาตัวเนี้ยที่ใช้มาผมก็ตามศึกษาอยู่เนาะแต่ก็ยังไม่ได้แบบไปเต็มร้อย
ที่สำคัญคือมันมีแปลงที่ให้เห็นแล้วอะว่า
ใช่
ใช่
ใช้แล้วโอ้โหใบมา
เห็นแล้วมั่นใจได้ไงมันมั่นใจได้
มั่นใจได้
คือสีคิดกูดอ่ะของเขาว่าเหลืองทั้งแปลงจะตายปีนี้จะตัดลูกทิ้งบอกไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการให้
อืม
ขนาดสวนข้างๆบอกยกนี้ให้เลยอ่ะ คุณทำมาได้ไงแค่ไม่กี่เดือนผมให้เวลาคุณปีคุณยังฟื้นไม่ได้เลย
ฟื้นเร็วมาก อืม
นี่ทำให้มีกี่เดือนเอาลูกมาขายด้วย
ได้ลูกเฉย
ใช่แต่
ไหนว่าตอนแรกลูกเป็นของเราไง
ใช่
สมัยก่อนจริงๆเลยนะผมใช้เนี่ยโอ้โหใช้จนแบบเป็นหนี้ร้านยา
เจ้ากอง
เออ
จริงๆเป็นหนี้จริงๆ คือเซลล์ยาเข้าสวนแบบเหมือนเป็นญาติกันเลยทุกวันมาหาทุกวันมาช่วยพ่นดูพ่นยาด้วยซ้ำไปพอตอนหลังมาต้องถอยมาใช้อย่างนี้ดีกว่า
เออ ใช่
คือ
ดีกว่าเยอะมันยั่งยืนกว่าครับ
เติม ลูกเติมเกือบเต็มลูก
ใช่ใช่ แนวทางนี้ก็เป็น
หนูล้างกระป๋องให้เรียบร้อยลูกน้ำเสียได้
ครับ ก็คือเหมือนครูสอนคณิตนะเนาะสอนสูตรทางลัดมันก็ดี
ใช่ คือแต่
แต่สู้แบบสูตรทฤษฎีแบบปกติดีฝ่ามันยั่งยืนฝ่า
คือของทุกอย่างอ่ะ คนที่เขาเรียนจบมาเขาก็ เก่งด้านนั้นแต่เรา
ครับ
ลงสวน
เราปฏิบัติจริง
เราต้องกินทางสวนใช่เราต้องลองทำลองผิดลองถูกมา
ก็ต้อง
อืม
ก่อนที่เราจะได้ดี แต่ของเราอ่ะเคมีอันไหนที่จำเป็นค่อยใช้ ไม่จำเป็นไม่ต้องสั่งมาเปลือง นี่เรื่องจริง
รู้สึกว่ามันจะไม่จำเป็นเลยนะรู้สึก <laughs> เพราะไม่เห็นสั่งกันมาเลย
เนี่ย ก็มีเคมีก็มีอย่างค่าหนอนค่าเพี้ยก็ต้องใช้ไง
อ๋ออันนั้นจะใช้อยู่แล้ว
อันนั้นมันต้องใช้
ใช้อยู่แล้วไงแต่ของเราไม่มีของเราไม่มีเคมี
แต่ทางดินนี่แทบไม่มีเคมีไม่มีเคมีเลยนะ
ไม่ เคมีไม่ยุ่งเลยผมไม่เอาเคมีเข้า
ถ้าเป็นแนวทางเราทางดินไม่มีเคมีเลย
ยิ่งเรื่องกันลานะถ้าเป็นทางเคมีนี่ผมโอ้โหผมแทบจะศึกษามาเกือบทุกตัว
อืม
ใช้ดีแรกๆเพราะนั้นเดี๋ยวเป็นตามมาอีก
อ่า
ยังไงก็ตาม
เพราะว่าอันนี้ตัว อินเทอร์เน็ตตัวแพนเนี่ย มันมีป้องกันเชื้อราด้วย
เนี่ยเราเห็นขวดอยู่
นี่ไงตัวเนี้ยนะป้องกันเชื้อราเนี่ย
เนี่ยที่ว่าไป
เนี่ยตัวเนี้ย
ปลูกแปลงที่ระยองเขาใช้เวอร์แพนแต่ก็
เนี่ย ของเขาดีฮะ
เขาก็ยังว่าดีอยู่แต่ที่ผมใช้มา2-3 ปีแล้ว
เนี่ย ตัวเนี้ย
มันถอย
มัน
ครับ
นี่แพนแพนเหมือนกันอีก
ใช่
นี่สับสนเนี่ยแพนแพนมา
สับสนอีก สับสน
เทอร์โบแพน
ใช่เทอร์โบแพน
ของเขาก็ดีแต่ผมว่าในกลุ่มนี้จะ ถูกกว่า ตัวนี้เขาค่อนข้างจะแพงหน่อย
อันนี้ก็ใช้ได้ 2,000 ลิตร
ใช่แต่ตอนแรกก็ใช้ตอนหนึ่ง
แรกๆก็กระตุ้นหน่อยสักเข้มข้น1,000
ใช่
ลิตร
อยากให้ทักเดือนเนี่ยแปลงเงี้ยอยากให้ทักเดือน สี่หน ขนาดคนที่ว่าผมให้ทำเดือนหนึ่งพี่ผมขอ2 เดือนได้ไหมอ่ะใบมันมาดีไงไม่อยากหยุดอ่ะ
จะให้กิ่งหักเลยหรือไงเอาจะใบออกจนแบบว่าโอ้โหย้อยถึงพื้นหมดละ
ส่วนน้องเทิงเนี่ย ให้ทำแค่เดือนเดียวพอ7 วันครั้ง7 วันครั้งแค่เดือนเดียวพี่ผมขออีกเดือนเถอะ ใบมันมาดีไงของเขาใบก้นกินก้นกินแบบ แล้วผ่านมาแต่ตอนนี้ใบหูเต็มต้นดำปุบปับเลย ถูกใจดีใจอ่ะ
แต่ใบเราไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ไงมันก็จะไปเร็ว
ก็อันนี้มันอันเนี้ย
โอ้ย
ฉีดล็อกไหนครับวันนี้
ฉีดล็อกนู้นก่อนค่ะ
ล็อกข้างหลัง
สายล็อกนู้น
ข้ามแม่น้ำไป
ใช่
แม่น้ำฮวงโหฮะ FC เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามไป ไปดูว่าเขาจะฉีดยังไง
แล้วขับตรงไหนลูกเนี่ย
เนี่ยเดินข้ามทางนี้
เดินข้ามตรงไหนเนี่ย
อ๋อนี่
ตรงนี้ก็ข้ามได้ตรงนี้ก็ข้ามได้ค่ะ
ทางไง นี่
<laughs> ทำไรเนี่ยพี่บรรจง
วันนี้หวานเอ้ยฉีดโปรแคลครับฉีดโปรแคล
หวานอะไรอีก
ฉีดโปรแคล
<laughs> แหมหวานเพลิน
จะหวานอย่างเดียวผมอะมีหน้าที่หวานไง
จะหวานตะพึดตะพือ
อันนี้ปรับ pH ดินครับ
ฉีดอะไรอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ
โปรแคลครับโปรแคลปรับ pH ดินให้ลูกให้เขาหน่อย
อ๋อจะได้กินอร่อยๆเหรอ
ใช่ฮะมันจะได้ปลดปล่อยสารอาหารที่ตกค้างอยู่แล้วก็ คือมันบล็อกอยู่อะไม่สามารถไปกินได้ก็เลยต้องตัวนี้ปรับ
อ๋อ
pH ก่อน
ไม่ธรรมดาได้เนี่ยนึกว่า นักวิชาการมา
ครับครับครับ ไม่ได้เราผมต้อง เป๊ะๆหน่อยฮะการขั้นตอนต้องเป๊ะๆหน่อย
ขาวดีจัง
หนูบอกเขาด้วยนะบอกคนงานด้วยว่าพ่นต้นหน่อยก็ได้นะ โคนๆเปียกๆหน่อยก็ได้ไม่ต้อง
ลุงจงเสร็จหัวนี้ลุงจงก็ไปหัวนี้ต่อ
โอ้โห
อ๋อสอนเป็นหัวหัวไป
ก็วนมาหัวนี้ใหม่
สอนเป็นหัวหัวไป
พอดีลุงขาวทั้งตัวไหมฮะ
วนทั้งหัวเลย
โอเคหนูเอาเลยอ่ะลูก หนูฉีดต้นนี่ลูกเนี่ยหนูผ่านนี่เลย นี่เลยละ โอเคแล้วนะคะเปียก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 ลูก <laughs> หนู มาหนูมาหน่อย เนี่ยหนูเอากว้างๆแค่นี้ลูกเอามาถึงปลายใบนี่เลย
อันนี้ก็บรรจงลงสวนก็สอนนะครับ
เลยลูก
เขาเรียกว่าสอนฝ่ายปฏิบัติการ
ใช่ฮะ
ในการดูแลดินนะครับ ของสวนน้อง
น้องเมย์ฮะ
เอ็ก น้องเอสน้องเมย์
เอ็กน้องเมย์
นะครับ
โอเคเลยลูกแบบนี้เลยถูกใจถูกใจเลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยลูก
อันนี้สวนข้างๆนะเนี่ยไม่ใช่สวนนี้นะเนี่ย
ฮะฉีดเพลินไปสวนอื่นหรือเปล่า
หมายถึงคนงานอ่ะ
อ๋อ
ไปขโมยสวนข้างๆเขามาแล้ว
ไปขโมยเขามา
โอ้ดีนะแถวนี้ขโมยง่ายดิ
ไปขโมยคนงานสวนข้างๆมาด้วย
เอามันลูกมาไหนเอาทั่วๆลูกทั่วๆหน่อยทั่วๆหน่อย ไม่ต้องกลัวหมดลูกหมดสมใหม่ลูกของเราเยอะ มันพอเอาไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ